ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพล ย่าอาชิ เห็นพี่ติ๋วมาหรือยัง โอ้ย ค่อยว่า ค่อยจะขี่มาปะค่อยเฉย โอ้ คนหยังวะ
อันนี้ดิจ้ะ อันนี้ดิจ้ะ อันนี้ดิจ้ะ
อ้าว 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 อ้าว
อันนั้นเอาไปใส่บาตรบ่ ในถุงนี่
อันนี้ถุงนี่เขาฝากมาให้ อันนี้นะ เขามันได้รายชื่ออยู่
ใส่แล้วบาตรนะ
ยัง เดี๋ยวพระนั่น
สวัสดีค่ะ
อันนี้เอาฝากไปวัดสอง
มา วัด บ่ได้ถือหยังมา คันว่าสิไปพุ้น เอามา ใช่แล้ว
ใส่ได้ เดี๋ยวเพิ่นขากลับก็ใส่
สีม่วงสวยจังเลย
อันนี้มันมีรายชื่ออะไรนะ ของไซ ของตาชาญ ของไซชาแนลบ่เฮ้ย อันนี้นะแม่นบอกค่อยอ่าน คนละย่าน แต่มันบ่ถือ
จะเดินทางไปไหนคะ
เอาไปกับลุงเด้
ไปกับลุง วันนี้เนื่องจาก บอกเบนซ์หน่อยได้บอก
ไปอันนั้นเด้ คดีเพิ่นนั่นแหล้วเนาะ
โอ้ วันนี้วันที่เท่าไหร่อะ
ไปให้กำลังใจลุง
เนาะ
ค่ะ โอ้ วันนี้
โสระพี
สวยนะ
คดีอันไหนนะ
สีม่วง
โสระพี
สีม่วงสวยมากเลยค่ะยาย ใช่ค่ะ สวย นคราช นคราชนะ แบรนด์นคราช โอ้ นี่นะคะ
ยายบอกว่าเดี๋ยวยายขี่รถนะ มันรถมาก่อนค่อยเลยเนาะ โอ้ ประสาทเปล่าวะพี่ติ๋ว
แม่อุ่นกับบีเอ็ม
มาน้อยโหนะ โหอยู่อยู่อยู่
นะ
ไปซื้อเสื้อแขนยาว
อ้าว เวลา ไป โอ้ย
ว่าจะเยอะหลานนี่ก็
จัก
เออ ยิ้มเลย มองดูยิ้มเนี่ย โอ้ย บาดเอ้ย บาดเอ้ย เบาอิ่มเอ้ย
คนได้ คนได้อันบิด
เบาเกตแต่โอดหินเอ้ย
เบิ่งโมกไปสิเซนไปทางเลิบอันนี้
เออ เออ เอา เอา คุณ
อุ้ย
เออ มีเยอะนอน
มีเยอะหวานเด้อ
มีเยอะหวางแล้วบัดนี้
เพิ่นมีเยอะหวาน
มีเยอะหวางแล้วคุณ
หมวก ยาย หมวกกับไก่ไปนะ
รอใส่บาตรก่อนค่อยไป
อะไรก็ขอนะครับ บีเอ็มส่งกำลังใจอยู่ที่บ้านนะครับ ลุงป้า
ให้มันไม่เอาเห็นเอาก็รู้แหละเป็นเลยพวกกันเอาทั้งชานี่บอกเป็นเลยเนาะ หนูบอกมี โอ้ย เอา ซึ่งตามเอามาเตะวัดเท่านั้น
อู้ย บักพรมตัวนั้นน่ะ บักพรม บักพรม บักหำ บักพรม อันนั้นน่ะ คือไทบ้านกุนบุญก็ได้
ว้า พี่น้อง
ด้วย
เนาะ
ด้วย
เนาะ
บ้านกุนบุญแท้ด้วย เดี๋ยวนี้นะ ด้วยเด้อ เรือกับบ้านกกอกเด้อ
โอ้ โอ้ โอ้
ใส่บาตรจ้า อัน แม่แต๊ไปวัดอยู่หรอบ่ แม่แต๊ไปอยู่บ่ แม่แต๊ ถ้าไปวัดอยู่บ่ เอาไข่ไปนะเด้อ ไปทอด
เอาเลขเปล่า 1,000
มันเย็นนี่
อ่ะ น่ะ อยู่นี่ นี่ แหละนะ อยู่นี่ อยู่กระเป๋านี่อ่ะ แปะไว้ หาเทื่อได้ลำ หาเทื่อได้ลำ เพื่อเด็กน้อย เขาไม่เยอะอันนั้น แต่ได้เขา
ให้เฮาเถอะได้
เออ เขาให้เฮาได้
ไม่ได้เงินน้อยนี่ ให้เฮาเถอะได้ 2 3 4 5 10 เอากระเป๋านี่ซิปแตกแล้วบ่ยา อย่าใช้เด้อ ไปให้ร้านเขาทำให้ใหม่
มีแต่อันฟรี
โอ้ย
โอ้ บิดมาแต่ไกล
อาจารย์บุญมาบ่ได้มาเนาะ
โอ้ เพิ่นเพิ่นเหรอ เพิ่นเพิ่นเหรอ เพิ่นเอาเหรอ โอ้ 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 เพิ่นเอาเหรอ ใหญ่จังเลย มันจะเขินหลาย มันละตกลงไปตักนี่ได้ มันอ่อยแล้ว นี่คืออาจารย์ปรินี
นายจิว นายจิวจะไปวัดอยู่บ่
ไปวัดเขาเรียกว่ามันไปสาย
จะไปนำตุ๊กค่อยพุ้นบ่
เออ คำเขาไปอันนั้นเนาะ
สีม่วงสวย สีม่วงสดใส เอาตัวละทีจะคือค่อย
อันเด้อ
ไข่นี่แหละ
ถือไปใช้
ไปวัด
เอายาชิมีไข่นะ ก็มีไข่นะ ไปฝากนะ สองวัดนะคะ มีทั้งวัดภูผาแอกแล้วก็วัดภูหลวงนะคะ
ย่าวันเด้ ย่าสิ
ย่าวันเราเอาขึ้นไปไม่ได้เลย ต้องให้คนหนุ่มๆ ขึ้น
ปู่ชาญตะเก่าคือปู่ชาญไปวะ
โอ้ย ปู่ชาญดูมันละปะ มันยากแล้ว มันยาก มันอยู่ดำข้าวเนาะ
มึงไปถ่ายร้านก่อน
บัดไถอีกนะ ตั้งแต่ไปอยู่บ่ฟัดผู้หลวงนะ
เอ้ย บัดนี้แฮ่งเป็นนางคักเนาะ คุยไทยบุริยะ
ฮะ
มันคุยเจ้าน่ะ
เออ มันก็จะโอ้แล้ว มันก็อ้าว อ้าว อ้าวแล้ว
นอนซาโอนสีซาตกบ้านไผ่พู้น
เออ อะ จนช้า จนช้า
ยายว่ามึงดู ฮะ จนสีชาดู
จนสีชามาหน้าหนองโบ ควายชนโค
อุ้ย ฟังแต่
ตกน้ำ
ฮอดบ่ติง
ส่งข้าวปั้นสู่ขวัญเม่งหม้อ เม่งหม้อเอ้ย เจ้าอยู่บ้านเลอ อยู่บ้านเตอ หรืออยู่บ้านเนอ พี่สักเจอของโง่ของควาย เม่งน้ำลายจะไปน้ำอ้อย น้ำอ้อยย้อยเอามาเฮอวีเอ็มกินล่ะ เฮาก็มารับได้
อันนี้นะตาซาน แล้วก็ผู้เหลืออันนี้นะนาทีเนาะ เอาไปให้เขาจีนะเนาะ
น่ะ เขาเอ็ดผู้เหลือนั่น เบิ่งเขาท่าอยู่นั่น
ของแม่โอ๊บ
อะจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
แม่ผู้เหลือเฮ้ยอันนี้นะ ผู้เหลือเฮ้ยอันนี้นะ ว่านั่นเลยอันนี้นะ
แม่เด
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 อันนี้เดจ้ะ
แม่ออฟ ชัยชาแนล
โอ้
ก็แค่นั้น แม่ออฟ อันนี้นะ อันนี้ตาซาน นาที เจออันนั้นน่ะ คือบ่มี ป้าแตนก็ถือไปแล้ว
ถือไปแล้ว
เออ เอาไปให้เขาบ่โลด เอาแต่แม่ออฟไว้อยู่นี่นะ
แม่ออฟก็ไปพุ่น
เออ แม่นอยู่ มา ไป มาได้ เร็วเลย บรรยากาศบ้านกกอกค่ะ ตอนเช้านะคะ นี่ค่ะ มึนตึบเลยว่ะ ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายด้วย อยู่คลิปย้อนหลังด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย